จบวงนะจบวงฟึบ ถือไว้ดีจบต้องจบแน่นๆนะ balance ให้ได้ยืนให้ดีโอเคไหม เอา <laughs> ไม่จบวงอ่ะ อีกทีหนึ่ง อึ๊บยืนไม่ค่อยอยู่โปเป้เห็นบุญโจมตีแล้วโปเป้นึกถึงพวกพี่ๆนักกอล์ฟอ่ะ พวกน้าๆลุงๆที่ตีออกรอบอ่ะบุญโจมเป็นท่านี้ ตีเสร็จปุ๊บ อะไรบ้างยืนไม่อยู่บ้างและจะตีไม่สม่ำเสมอใช่ไหมบุญโจมวิธีการทำให้วงมันสม่ำเสมอคืออะไรบุญโจม คือจบวง ก็โปเป้เปรียบเทียบนะถ้าคนที่ออกรอบทั่วๆไปแบบ พี่ๆนะเขาตีกอล์ฟกันเขาจะจบวงไม่อยู่แต่ถ้าระดับนักกีฬาเป็นไงจบวงอย่างนี้ปุ๊บปึ๊บ ปึ๊บถือนิ่งยืนแน่นบุญโจมรู้จักนักกีฬาคนไหน
Charlie, 365 from his tees.
Boy, there's that little cut. Perfect.
ให้บุญโจมจบวงนิ่งๆอ่ะปึ้งบุญโจมจะได้ทั้งเรื่อง balance เรื่องการหมุนตัวเรื่องแกนลำตัวได้ทุกเรื่องทั้งหมดในวงสวิงเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดในจบวงก็คือบุญโจมจะได้ความสม่ำเสมอตั้งใจนะครับ นี่แหละถือไว้ ตั้งใจอย่างเงี้ยบุญโจมตีได้กี่หลาครับ ไม่ถึง ไม่ถึง แค่จบวงหน่อยสวยเลยบุญโจม พอไหวอยู่ นี่เท่เกินไป <laughs>